แป๊บนึงเด้อ
เฮ็ดสิบ่อีกแล้วสิบ่คือจะสิบ่ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม
พอแล้วมัน
แบกแนวเนาะ ก็งามอยู่เดะล่ะเฮ็ด ระยะ
อ่ะ
เจ้าหน้าที่เด้
คอยลงเทื่อละห่างๆห่างๆเออเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
เดี๋ยวมันสิบ่ มันสิไง
อืม
จะจุ่มจักไหนบ่ฮู้เด้อ
หว่านแบบอันนี้เด้อไอ้นะ
จั่งซี้ล่ะบ่
เออเออเออ
โอ้เป็นจุดเป็นจุดเฮ็ดแล้วเนาะ
อืมใส่โลด
บ่ใช่ตัวเกิดตัวตายเนาะ
อืม
เอาง่าย
<coughs>
บ่ใช่ตัวเกิดตัวตาย บ่มีตัวเกิดตัวตายเกิดบ่
สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิมาปลูกผักให้ทุกคน เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะ เพราะว่าเราสิปลูกแล้วก็สิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ ไขปากใหญ่หลายเพราะว่ามันสิใส่บ่เบิด พอพอมัน
ก็หนีบไว้ติเอาของหนีบไว้ มันสิไปหนีบอีกถุงยางมัดปากปิดไว้บัดเบิดงวดนี้เราก็ปลูกงวดหน้า
อืม มันได้กินหลายเทื่ออยู่ดอก
กินอยู่สามเทื่อหลายกว่านี้คือสิบ่ได้แล้วแหละ
มัน สามเทื่อบ่ ตัดเอาได้สามเทื่อ
อือข้อยเคยปลูกอยู่ได้กินประมาณสองสามเทื่อนี่แหละเคยปลูกบ่ได้เด้เทื่อ
เคยปลูกแต่ว่ามันบ่งาม ปลูกอยู่ฝั่ง งามอยู่แต่ว่ามันเรียวๆแบบพอๆอืม
ของคุณดีเนาะ
อืม กบบัดนี้
โอ๊ย
เอาอันนั้นน่ะกบที่ว่าไม้เจ้าน่ะ
อ๋อ
อ่ะ นี่
นี่บ่เออ
กวาดลงโลด แล้วจั่งมาหว่าน
หวานอีสัง
เอา เอาน้ำมาหว่านมาหด บ่ต้องซื้อซัวน้อยก็ได้ติ ถึงขนาดนั้นบ่
บ่ล่ะ
พู้นแถวใน ดินใน กวาดมาเลย กวาดเด้อ
กดแฮงบ่ได้เด้อมันสิบ่เป็นแถว
นี่เพิ่นอยู่ในนี่ อืม พอแล้ว
จะชื่อว่าแถวไหนเป็นแถวไหนบัดนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่
จริงๆพัฒนาที่จริงแล้วเออพัฒนาเฮ็ดจักสองล้านเนาะ
ขนาดมัน มัน
พอมีสองอันเด้
อืม
เขาบอกให้เขาบอกให้ร้านนี้อยู่บ่พัฒนากับร้านนี้มันเทิงบ่มันเทิงร้าน
บ่ มันยาก จับจิ้มแบบสักหลุงเอานั่นล่ะ เอ้ย ข้อยยังว่าอย่าเปิดแรงหลาย
หยอดเอาบ่
เดี๋ยวสิหาไม้อื้อ
หยอดจุ่มๆเอาบ่
คันว่าหว่านนี่ต้องหาดินมากลบอีก อะ ได้บ่ เออ เอาหั้นแหละ มันใหญ่
สิเนาะ บ่
อืม
ดีไปบ่ คือบ่หาของ ทำมันเดี๋ยวเนาะ
อ่า
เฮ็ดหนึ่งเฮ็ด อ่าจิ้มทาดอก
โอ้บ่ได้ดอกข้อย
ก็จิ้มมาให้สิคมมันก็สิไปจุ้มจุ้มจุ้มก็ขึ้นนำเจ้าแล้วเบิด เออค่อยหมุนไปจั่งซี้ จั่งซี้ก็ค่อยหมุนไปจั่งซี้นี่นะบ่สิได้ขึ้นไปนำเรา เจ้าบ่ หมุนบ่เป็น
นะในมันสิหยอด
มื้อนี้บ่อยากเฮ็ดบ่อยากหยอด
ถอกให้แหน่ก็บ่
ถอกก็สิสิมือ
เพราะ
ถอกเอาให้มือสิหยอด หยอดบ่ได้ดอกเจ้า ของกก
อืม
อย่างต่ำกก
เคยเฮ็ดอยู่นะน่ะได้กิน
เอาลงหดคุ้ม
อ้าว
มันบ่ลงหดคุ้มซ้ำเจ้าเฮ็ดหั่นพี่ ลงมาฟังพี่จนเบิด คุ้มหดลง มันต้องใส่ อิหยังตัวนี้คือกัน หมุนสี่
อ้าว ลงเบิดแล้วเดะขุมตัวนั้นคือบ่กบ นี่ตัวนั้นนั่นได้เบิดแล้ว
หมุนบ่
นี่ยังตัวแถว
เดี๋ยวสิสามสิสี่ ได้บ่แล้วบ่เนี่ย
หึ ยัง
นี่ได
เออนี่แหละนี่แหละยังตัวพวกน่ะ
แงะแงะแงะ
อ่า
หาปี้เพิ่นจะอยู่ฮะ
มันเฮ็ดบ่ได้อิหยังวะ